ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมอู่รถดีอยากขายก็จะมานำเสนอรถ SUZUKI Swift 1.2 GL ปี 2018 ให้กับเพื่อนๆสมาชิกกันนะครับ โดยราคาของรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 359,000 บาท ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 28,000 กว่ากิโล เป็นเครื่องยนต์เบนซินใครเครดิตดีฟรีดาวน์ทางเต็นท์เองเนี่ยยังรับประกันตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ ตัวรถเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะเป็นรถรุ่นกลางนะครับ เป็นตัวกลางถ้าเป็นตัวท็อปของเขาเนี่ยจะเป็นตัว GLX แล้วก็ถ้าเกิดเป็นท็อปสุดจะเป็น GLX Navi นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกลางซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะไม่ได้ให้มาเท่ากับตัว GLX นะ แต่สิ่งที่เราจะได้ไปนะครับมากกว่ารุ่นเดิมๆก็คือตัวถังที่ใหญ่มากกว่ารุ่นก่อนโฉมก่อนๆนะครับทำให้เวลาเรานั่งเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่านั่งสบายมากยิ่งขึ้น ผมลองเข้าไปนั่งกับตัว SUZUKI Swift รุ่นเดิมกับตัว SUZUKI Swift รุ่นใหม่ ผมอยากให้เพื่อนๆลองนะ จะรู้ได้ถึงความแตกต่างเลยนะครับ ภายในเองนะสะอาดสะอ้านไม่มีรอยฉีกรอยขาดรอยแตกใดๆของคอนโซลหรือว่าปุ่มต่างๆนะครับ สิ่งที่แตกต่างระหว่างตัว GLX กับตัว GL เนี่ยก็คือตัวเครื่องเล่นนะครับ ตัว GLX เนี่ยเขาอาจจะมีตัวหน้าจอสัมผัสมาให้ แต่ว่าตัว GL นะครับก็จะเป็นยังเป็นตัวเครื่องเล่น CD แบบธรรมดาธรรมดาอยู่ ไมล์บ่งบอกว่ารถคันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 28,000 กว่ากิโล รถคันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ สภาพสวยงามใหม่กริบกริบเลยนะ ตัวสภาพคอนโซลอย่างที่บอกไปนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกสภาพอยู่ในไหนเข้ามาแบบไหนก็สภาพแบบนั้นเลยนะครับ สภาพเดิมๆ ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ ซึ่งตัวของเครื่องเล่น CD นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ iPhone ได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะเลือกเพลงผ่านทาง iPhone ได้เพียงแต่ว่าเราจะอาจจะต้องใช้ USB นะครับในการเชื่อมต่อกับทางตัวของ iPhone แล้วก็เบาะของรถคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้าไม่มีฉีกไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้น เป็นเบาะที่จะต้องใช้แมนนวลนะก็คือต้องใช้มือในการปรับเบาะให้กับที่นั่งของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดใครมี budget ที่สูงกว่านี้นะก็สามารถที่จะเล่นตัว GLX ได้ติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับ เราก็ยังมีตัว GLX มานำเสนอเพื่อนๆได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ย budget drop ลงมาหน่อยตัว GL ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะ เพราะว่ารถของ SUZUKI Swift เนี่ยมีการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สามารถรองรับ E20 ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครต้องการประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเกิดใครต้องการประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ดีๆเนี่ยก็สามารถเติม 95 ได้เช่นกันนะครับ ขับดีมากๆเลย ขับไปต่างจังหวัดก็ขับได้นะ รถคันนี้คือรถ SUZUKI Swift 1.2 GL ปี 2018 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 359,000 บาท ใครสนใจโทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ 062-824-2551 สำหรับวันนี้ผมอูรถดีอยากขายต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ